Was ist das ลูก หิมะตก หิมะตกแล้วค่ะ หืม ลิลลี่นั่งมองหิมะตก โอ้ยหิมะโปรยปลาย หิมะโปรยปลาย หิมะโปรยปลายลูก
T Ning in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ข้างนอกนะคะ เป็นเหมือนกับหิมะโปรยปลายนะ แต่ว่ามันเป็นหิมะแบบตกลงมาเปียกๆนะคะ คือมันเหมือนกับฝนนั่นแหละ แต่ว่ามันมันจะเป็นหิมะนั่นแหละข้างบนนะคะ มันก็มีความกดอากาศที่ต่ำกว่าข้างล่างนะ ก็เลยแบบ พอ อากาศด้านล่างเนี่ยมันอุ่น พอตกลงมาแล้วมันก็เลยละลายนะคะ เราก็เลยยังไม่ได้ไปเล่นหิมะ <laughs> ลิลลี่เพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้สงสัยจะไปฉี่นะคะ วิ่งเข้ามาแล้วหนาว <laughs> ปกตินางจะแบบทนหนาวได้แต่อันนี้มันติดลบเนาะหนิงกำลังจะทำกับข้าวทุกคนเนี่ยจะมาเล่าเรื่องวุ่นวายเมื่อวานนี้หนิงเปิดกิมจิกำลังต้มเส้นอยู่นะคะหนิงจะผัด ผัดเอ่อผัดเส้นที่หนิงเคยทำเหมือนกับหมี่ซัวแหละผัดเส้นใส่ไก่นะคะ ให้นายช่างหนิงขอหั่นผักผักไปด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือในช่างใหญ่หยุดยาวนะคะหยุดยาวถึงวันนี้เนาะตั้งแต่ปีเอ่อตั้งแต่คริสต์มาสมานู่นแหละนะคะ ก็ เมื่อวานเมื่อวานนี้หนิงเปิดกิมจิเพราะว่าหนิงอยากจะแบบซื้อมาแล้วมันจะหมดอายุวันเดือนกุมภานะคะ ปีนี้เนาะแต่มันก็ยังไม่หมดอายุล่ะหนิงก็อยากชิมเพราะว่าซื้อมานานแล้ว คราวที่แล้วที่หนิงไปร้านอาเซียเนาะ ก็เลยทุกคนหนิงไม่รู้ว่า เออ <laughs> มันจะกลิ่นแรงขนาดนี้นะคะ คือตัดแล้วก็เปิดออกโอ้โหกลิ่นออกมาเลยค่ะทุกคนแต่ถุงมันพองแล้วนะถุงมันพองแล้วแต่หนิงมัน มันเหมือนมันมันเหมือนแก๊สข้างในอะนกกี้บอกนะหนิงก็ถามว่ามันกินได้ไหมแต่มันยังไม่หมดอายุนะสงสัยมันแก๊สมันเยอะแล้วมันถุงมันพอง หนิงก็เลยอยากชิมนะคะ ก็เลยเปิดทุกคนเอ้ยบ้านแตกเมื่อวานนี้ก็เลยว่าเนี่ยเนี่ยจะเอ้ยทำหมูผัดกิมจิเนาะเนี่ยทานกับมาม่าตัวนี้นะคะเป็นมาม่า เส้นดำมาม่าจังเหมียนเอ่ออ่าชาชัง ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ชาจังจังเหมียนเนาะนี่เป็นเส้นสีดำแบบนี้นะคะคือหนิงเคยชิมแล้วแต่นกกี้ก็นกกี้ก็ชอบนะคะนกกี้บอกอร่อยมากแต่มัน <coughs> พอจะทานกับกิมจิเนาะมันก็จะอร่อยกินกับกิมจิอะไรเงี้ยก็เลยไปซื้อกิมจิมาไม่รู้ว่ามันกลิ่นแรงขนาดนี้ทุกคนแล้วมันก็ มันไม่ได้เหม็นมากมันเหม็นอยู่นะ <laughs> มันเหม็นฟุ้งทั่วบ้านลินลี่มาข่วนประตูค่ะทุกคนเมื่อกี้ บ่นมาบ่นวันนี้มาบ่นสามี ไม่ใช่มาบ่นใครบ่นมาเล่าให้ฟังเออ สามีใครเป็นบ้างคะทุกคนใครเป็นบ้างเนี่ย นายช่างอ่ะจะมีเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สองที่เธอเหม็นจริงจังแต่ปกติปลาร้าตำส้มตำอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่ากระเทียม นี่เลยแบบเธอจะเหม็นมากๆถ้าหนึ่งแบบเจียวกระเทียมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อยู่ว่าทำไมเหม็นกระเทียมอะไรขนาดนั้น แต่ แต่หนิงก็ยอมรับว่ากิมจิมันเหม็นจริงๆแล้วก็มีโอ้โทษนะคะ ครั้งหนึ่งอ่ะหนิงอ่ะ ทอดปลาหมึกค่ะทุกคนทอดปลาหมึกแห้ง ทอดในบ้านนี่แหละโอ้โหแล้วมันควันเนาะ กลิ่นมาเลยค่ะ <laughs> โอ้โหครั้งนั้นครั้งเดียวเนี่ยก็เลยไม่ไม่ทอดอีกเลย ถ้ามีแบบเออไปย่างไปย่างนอกบ้านเนาะไปทอดนอกบ้าน นอกบ้านก็ไม่เป็นไรเธอไม่ว่าอะไร แต่มันก็เหม็นจริงๆนะ เขาแบบไม่ทานกันเนาะ แต่ว่ากระเทียมนี่มันหอมเนาะเจียวกระเทียม เอ่อสามีท่านไหนบ้านไหนเหม็นไหมคะเหม็นกระเทียมไหม <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวลวกเส้นเสร็จแล้วนะคะหั่นผักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะหั่นไก่ผัดผัดลงไป แต่อย่างอื่นนะนี่ชื่อหนึ่งว่า คือเรื่องมันเกิดเมื่อวานนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังแล้วหนิงก็ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะวันก่อนอะทำเอ่อเปิดร้านส้มตำนะคะทำไก่ย่างส้มตำอร่อยมากในช่างใหญ่เธอก็ทานด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเธอชอบนะคะเธอชอบข้าวเหนียวมากทุกคน เพราะว่ามัน มันข้าวเหนียวเนาะ กับไก่ทอดเนาะไก่ทอดไก่ย่างอะไรเงี้ยอร่อย แต่ว่านี่แหละก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ยนะที่เธอเหม็นจริงๆก็คือกระเทียมเนี่ยทุกคน บ้านไหนเป็นบ้างนะคะ แต่บางบ้านเนี่ยสามีหรือครอบครัวที่ชาวเยอรมันเนี่ยนะคะบางคนเขาแบบสามีไม่ให้ทำกับข้าวในบ้านเลยนะทุกคนเพราะว่าเครื่องเคียงเอยอะไรของเราอ่ะเครื่องเทศเรามันจะแบบหอมของเราเนาะแต่มันเหม็น ใส่ไก่ลงไปผัดนะคะอันนี้เป็นผัด เส้น ผัดโนดเดิล วิผัดนี้ชัวดีปกติที่หนิงเคยผัดนะคะที่เคยเอาลงรูปลงแบบ หลายทีแล้วยังไม่ได้ทำให้ดูเนาะ อันนี้กำลังทำให้นายช่างนะคะหนิงจะผัดให้ไก่จะออกเกรียมๆนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปสักนิดนึง เอาผงตัวนี้นะคะ เป็นรสรสผัก ช้อนหนึ่ง พริกไทยดำใส่ลงไป ผัดผัดไปสักนิดนึงนะคะ มันเหมือนกับให้เอ่อซอสอะไรเนี่ยมันเข้ากับเนื้อไก่เนาะ สักนิดนึง แล้วค่อยลงผักลงเส้นนะคะ เส้นคือเราลวกสุกแล้วเนาะ โอเค มันก็จะใส่ ผักลงไปนะคะ มีผักช้อย มีแครอท กะหล่ำใส่ลงไป จะใส่เส้นที่เราลวกใส่ลงไปนะคะ ก็ใส่ ซีอิ๊วดำ นิดนึง นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมนูรวดเร็ว ผัดให้แห้งๆสักนิดนึง แล้วก็แห้งเองเสร็จแล้วค่ะ
ร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมน่าทานเราไปเสิร์ฟเสิร์ฟใส่จานกันเถอะ ไปเตอะไปเตอะไปเตอะ
เสิร์ฟใส่จาน ทำง่ายแล้วก็รวดเร็วมาก เดี๋ยวนิ้งเอาห่อ โอ้ยหนิงจาม มันหนาว คือหนิงเปิดหน้าต่างนะคะ ให้อาหาร แต่อันเนี้ยในช่างเธอทานแล้วก็ เธอทานเมนูหลายอย่างแหละที่ไม่เผ็ดแล้วก็ไม่มีกระเทียมนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามัน เนาะ อะไร
ร้อยแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะปะเราจะใส่ซอสพริกแบบนี้ได้นะคะ ใส่ลงไปอันนี้จานของหนิง อันนี้เป็นหวานนะ อันนี้จะเป็นรสเผ็ดๆนะคะ อันนี้ที่หนิงซื้อที่เพนนีนะทุกคน อันนี้ซื้อซื้อซี <laughs> ซื้อที่ลีเดอร์
ลินลี่ mag auch Nudeln นะ อืม ไงลินลี่ก็ชอบผัดเส้น <laughs> ได้กะ
ทานเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อของนะคะ แล้วก็จะแวะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ วันนี้ไม่ทานอาหารเย็นบ้านพ่อปู่แม่ย่านะ แต่ว่า พอดีหนิงจะทำ Grünkohl นะคะ หรือ kale ที่หนิงปลูกไว้ในสวนนะ ก็เลยว่าจะทำแบบเยอรมันนะคะ ก็เลยจะไปถามแม่ย่าว่าทำยังไง ถามแม่ย่าแล้วค่อยมาทำให้ทุกคนดูนะ ทานกับไส้กรอกพอดี แวะไปซื้อไส้กรอกอีกแบบหนึ่งที่ร้านที่เขาทำไส้กรอกโดยเฉพาะนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูไปถามแม่ย่าก่อนว่าทำยังไงนะ ที่รักอร่อยไหมคะ
Mag.
อร่อยมาก Warum magst du nicht Knoblauch?
Weiß nicht.
Stinkt.
Stinkt เหม็น
เหม็นมาก
เหม็นมาก Ist doch หอม
ไม่หอม
ไม่หอม ขนมเราหอม บอกว่าเหม็น <laughs> ว่าเหม็นว่ะ
Ich weiß nicht warum.
Ingwer ist auch so warum ไม่เหม็น
Aber
เหม็น เธอบอกว่าเหม็น เดี๋ยวลากันไปกับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนมีความสุขมากมายนะคะ ถึงร้านแล้วเดี๋ยวดูดูเน็ตโตไปซื้ออีกแล้ว เครื่องดื่มเครื่องดื่มบ้านไม่ยาแล้วค่ะทุกคน มาถึงเวลากาแฟพอดีเลย โอ้มีแต่ของกินนู้นนี่บาลีนะแล้วก็อันนี้เป็นเค้กสำหรับช่วงคริสต์มาสนะคะทุกคน Mandelstollenkuchen นะคะ มีน้องๆบอกว่าให้พี่หนิงทำอยู่นะ เดี๋ยวจะทำอยู่นะคะทุกคน <laughs> ลืมเลยอะ